สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to English class นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่คาบเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้คุณครูจะมีในส่วนของอ่ะแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบภาษาอังกฤษที่เราเรียนกันมาเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือในส่วนของการใช้ W H question นะคะ ทีนี้วันนี้เรามาเรียนการทดสอบกันหน่อยนะคะ ว่านักเรียนเข้าใจเนื้อหามากน้อยแค่ไหนนะคะอ่ะทีนี้นะคะ เราลองมาทำ test กันดูนะคะ เกี่ยวกับการใช้ W H question ทีนี้เอามาดูกันเลยนะคะ Look at number one นะคะ Choose the best answer. Choose the best answer ก็คือนักเรียนเลือกคำตอบที่ดีที่สุดอ่ะมาดูคำถามข้อที่หนึ่งนะคะก็บอกว่า the dot do you love do you love อ่า do you love ความหมายแปลว่าอะไร อ่าคุณ dot dot อ่า love ทีเนี้ย B ตอบว่า I love Mark. I love Mark นะคะ ฉันเนี่ยรัก Mister Mark มากเลยอ่ะนักเรียนดูนะคะว่า ประโยคนี้เขาบอก do you love อ่าง่ายๆ you คุณ love รัก B ตอบ I love Mark อ่าฉันเนี่ยรัก Mister Mark แสดงว่า Mark เป็นบุคคลเราใช้ อ่าไหนเรียนลองดูสิคะเรียนตอบอะไรข้อนี้ อ่า ถูกต้องค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือเราใช้ who W H O who แปลว่าใครนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบเป็นบุคคลเราใช้ who ในการตั้งคำถาม เราจะไม่ใช้ what what ซึ่งแปลว่าอะไรอ่า where ที่ไหนเป็นสถานที่ when เมื่อไหร่ช่วงเวลา เพราะฉะนั้น choice เหล่านี้ตัดทิ้งได้เลยนะคะอ่าถัดมาข้อที่สอง Look at number two. Number two A บอกว่า is your job is your job job ก็คืองานหรืออาชีพ B ก็เลยตอบว่า I am a firefighter. I am a firefighter ทีนี้คำว่า firefighter ก็คือนักดับเพลิงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องการถามอาชีพของคุณว่าคุณประกอบอาชีพอะไร ง่ายๆเลยคำตอบคือข้อ ถูกต้อง good job ข้อ A นั่นเองใช้ what ในการตั้งคำถามนะคะ เพราะคำว่า what คำนี้แปลว่าอะไรอ่ะถัดมาข้อที่สามวันนี้สิบข้อนะคะนักเรียนนะคะเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะข้อที่สาม A บอกว่า dot are you from are you from from แปลว่าจากที่ไหนอ่า B ตอบ I'm from England. I am from England ก็คือฉันมาจากประเทศ England ก็คือประเทศอังกฤษอ่าเพราะฉะนั้นสถานที่เราใช้อะไรเอ่ยคำตอบคือข้อ B bird. Very good ถูกต้องนะคะใช้ where ในการตั้งคำถามนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนที่ครูบอกจากคลิปที่แล้ว ถ้าเป็นสถานที่เราใช้ where ในการตั้งคำถาม ถ้า what อะไรเป็นเมื่อไหร่ who ใคร เพราะนั้น England เป็นสถานที่ใช้ where ในการตั้งคำถามนะคะอ่ะถัดมานะคะ ดูต่อข้อที่สี่ ข้อที่สี่ A บอกว่า do you have dinner? Do you have dinner? Dinner ก็คือการรับประทานอาหารมื้อเย็นนะคะ ทีนี้ B ตอบว่า I have dinner at six p m หรือว่า I have dinner at six o'clock ก็ได้ เพราะฉะนั้นถามเกี่ยวกับช่วงเวลา อ่ะนักเรียนดูสิคะช่วงเวลาเราตอบอะไรเอ่ยใช้ what, how, we, when หรือ why อ่าคำตอบก็คือ when นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมนะคะ ถามช่วงเวลาเราใช้ when ในการตั้งคำถามอ่ะข้อนี้ใครถูกบ้างเอ่ยนะคะ เช็คข้อมูลนะคะอ่าถัดมา ข้อที่ห้า number five A บอกว่า dot dot do you go to the library? Do you go to the library? อ่ะ dot dot คุณไปที่ library ก็คือไปที่อ่า very good ห้องสมุด B ตอบว่า because I love to read books. Because I love to read books อ่าเพราะว่าฉันเนี่ยรักการอ่านหนังสือ เพราะฉะนั้นถ้ามี because เมื่อไหร่ นั่นแสดงว่าถามหาเหตุผล very good นะคะ ที่นักเรียนดูนะคะ เราใช้อะไรคะในการตั้งคำถามโดยการใช้เหตุผลอ่ามาดูเฉลยกันคำตอบก็คือใช้ why W H Y เพราะคำว่า why แปลว่าทำไมนั่นเองนะคะเขาก็เลยถามว่าอ่าทำไมคุณไปที่ห้องสมุด B ก็เลยตอบว่า because I love to read book เพราะฉันเนี่ยรักการอ่านหนังสือนั่นเองนะคะจำจำกันได้ไหมเอ่ยหลักการใช้อ่าถัดมาข้อที่ห้าโจทย์ถามข้อที่หกข้อที่ข้อที่หกนะคะเขาถามว่า Where do you want to go? Where do you want to go? อ่ะใช้ where ในการตั้งคำถามนักเรียนดูข้อที่หก Where do you want to go? Where ที่ไหน want to go ต้องการที่จะไป เพราะนั้นใช้ where ต้องเป็นเกี่ยวกับสถานที่ เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ ดูนะคะ ถูกไหมกับของนักเรียน อ่าคำตอบก็คือข้อ A นะคะ the mall the mall คำนี้แปลว่าอะไรบ้างจำได้ไหมนะคะ the mall หรือ department store ความหมายเดียวกันก็คือแปลว่าห้างสรรพสินค้านั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ถ้าใครไปตอบข้อ B watch T V ดูทีวีไม่เกี่ยวกัน หรือ I like B T S ฉันชอบ วงนักร้องเกาหลี B T S มากเลยนี่ก็ไม่ใช่ It's my pen มันเป็นปากกาของฉัน อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใช้ where เป็นสถานที่นะคะ อ่าถัดมาข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดก็ถามว่า What do you want to be? What do you want to be? ทีนี้ keywords ของประโยคนี้ก็คือคำว่า want to be want to be ก็คืออะไร ก็คือถามเกี่ยวกับอาชีพในฝันที่อยากจะเป็น อ่ะนักเรียนลองดูซิ What do you want to be? นักเรียนจะตอบอะไร I want to be a model. Is an apple? Yes, I love watching T V. อ่ะนักเรียนตอบอะไรเอ่ยข้อนี้ อ่ะมาดูกันนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A นะคะ I want to be a model เป็นโมเดล เป็นโมเดลเลยนะเป็นซูเปอร์โมเดลเป็นนางแบบนะคะ ก็คือฉันเนี่ยอยากจะเป็นนางแบบนะคะ สวยงามเดิน Fashion Week Catwalk เมืองคานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อยากเป็นโมเดล เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะ want to be เกี่ยวกับอาชีพนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้ what ในการตั้งคำถามนี่ก็คือหลากหลายมากเลยสอบถามได้ทั้งหมดนะคะ ถัดมาข้อที่ แปด number eight เขาถามว่า Why are you late? Why are you late? L A T late ก็คือช้าสายอ่า why ใช่ why ในการตั้งคำถาม why ทำไม Why are you late? อ่านักเรียนดูสิคะคำตอบไหนถูกต้อง A B C D ในความคิดของหนูอันไหนดีกว่าเอ่ยข้อ A I miss you ข้อ B I miss the bus ข้อ C I go to school หรือ D dog I eat in the restaurant เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ อ่า มาคุณทำไมคุณมาสายคำตอบคือข้อไหนเอ่ย อ่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบคือข้อ B ถูกต้อง I miss the bus เพราะว่าฉันเนี่ยมาโดยสารรถบัสไม่ทันนะคะ เช่น รถบัสออกหกโมงครึ่งอ่ะแต่เรามาถึงตอนหกโมงสี่สิบห้ารถบัสออกไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือ I miss the bus ไม่ได้แปลว่าฉันคิดถึงรถบัสนะคะประโยคนี้นะ อ่ะ ถัดมาข้อที่เก้า ข้อที่ เก้า โจทย์ถามว่า Who do you live with? Who do you live with? คุณอาศัยอยู่กับใคร อ่ะ คุณอาศัยอยู่กับใคร อ่ะไหนลองดู A ตอบ I love Mark B ตอบ I love I live with my family C ตอบ in Chonburi D dog ตอบ two days อ่ะ ไหนลองดูข้อนี้นักเรียนตอบอะไรเอ่ย อ่ะ รู้แล้วใช่ไหมคะอ่ะใช้ who ในการตั้งคำถามเป็นบุคคลง่ายๆคำตอบคือก็ B bird I live with my family ก็คือฉันอาศัยอยู่กับครอบครัวนั่นเองนะคะ ฉันอาศัยอยู่กับครอบครัวที่บ้านอ่ะมาดูข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายโจทย์ถามว่า How often do you go abroad? How often do you go abroad? อ่ะ keyword ของคำนี้ก็คือคำว่า abroad คำศัพท์คำอีกคำหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่า abroad abroad อันนี้ก็คือต่างประเทศ How often บ่อยแค่ไหน How often do you go to abroad? คุณเดินทางไปต่างประเทศบ่อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นบอกความถี่ของการกระทำง่ายๆเลย คือข้อไหนเอ่ย ถ้าใครตอบข้อ A two days ago ผ่านมาแล้ว twice a week twice แปลว่าอะไรเอ่ย ข้อ C with family อ่า หรือ D dog on Sunday เพราะฉะนั้นถามความถี่ของการกระทำว่าบ่อยแค่ไหนคำตอบคือข้อ ถูกต้อง B bird นะคะ twice a year ก็คือสองครั้งต่อปี นั่นคือเดินทางเช่นไปญี่ปุ่นนะไปญี่ปุ่นสองครั้งต่อปี มีเพื่อนอยู่ที่โน่นหรือไปอังกฤษอ่ะปีละครั้งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะสำหรับเนื้อในเนื้อหานะคะ ในเรื่องของการใช้ W H question การตั้งคำถามเหล่านี้นะคะคุณครูฝากนักเรียนไปทบทวนนะลูกนะ เช่นการใช้ what, where, when, why, who, which, whose, whom หรือการใช้ how ในการตั้งคำถาม ให้นักเรียนไปทบทวน หรือว่าไปดูคลิปตอนหลังได้จากคลิปที่แล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอบคุณมากนะคะสำหรับนักเรียนที่เข้ามาชม และก็ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ Thank you very much นะคะ Thank you very much, everybody. See you later นะคะ บ๊ายบาย.